คนที่ไม่มีเงินสักแดงแต่อยู่รอดได้ทำยังไงมาฟังกัน มีคนมาถามผมว่าเออต้องมีเงินเก็บขนาดไหนถึงจะอยู่รอดได้ผมบอกเลยว่าถ้าอย่างหนึ่งคุณจะอยู่รอดได้ทั้งนั้นที่คุณไม่มีเงินสักแดงแล้วมีคนถามว่าแล้วถ้าผมป่วยกระทันหันแล้วจะเอาเงินที่ไหนมารักษาถ้าพ่อผมป่วยจะเอาเงินมารักษายังไงเฮ้ยแล้วจะให้ลูกเรียนยังไงถ้าตกงานทำยังไงไม่มีเงินสักบาทถึงจะอยู่รอดได้เหรอมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าคำตอบคือถ้าคุณมีความเชื่อถือหรือคุณเอาเงินมาเปลี่ยนเป็นความเชื่อถือได้มันจะอยู่รอดได้ครับ และ ที่น่าสนใจคือคนธรรมดาคิดว่ามีเงินพันบาทถ้าใช้พันบาทแล้วจะหายไปแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณใช้เงินพันบาทเพื่อแลกสิ่งของที่มันมีค่าเท่ากับพันบาทเป็นการแลกกันแต่ที่มากกว่านั้นคือคนที่เก่งคือคนเอาเงินพันบาทที่ตัวเองมีอยู่มาแลกสินค้าที่มันมากกว่า หนึ่งพัน กลับคืนมาได้ครับแต่คนธรรมดาเอาเงิน หนึ่งพัน มาแลกกับสิ่งที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน มันก็เลยขาดทุนหรือทำให้ชีวิตเราล่อยหลอหรือทำให้ชีวิตมันลดคุณค่าแต่คนที่ใช้เงินไม่เป็นคือการเอาเงินพันหนึ่งมาแลกในสิ่งของที่มันต่ำกว่า หนึ่งพัน มันก็เลยทำให้เราชีวิตลำบากขึ้นไงแล้วมีคำถามว่าใช้เงินแบบไหนค่าของชีวิตมันตกลงแล้วใช้เงินแบบไหนชีวิตดีขึ้นมาดูกัน ใช้แบบไหนแล้วชีวิตค่าของชีวิตตกลงหนึ่งใช้เงินพันบาทคุณซื้อของในราคาต่ำกว่าเช่นห้าร้อยบาทอาจจะติดหนี้ก็ได้หรือซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มันตกลงอย่างนี้เขาเรียกว่าค่าของชีวิตตกอันที่สองปล่อยเงินไว้เฉยๆถ้าปล่อยเงินไว้เฉยๆอยู่ในธนาคารเท่ากับอะไรครับค่าของเงินมันจะตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆค่าครองชีพมันแพงขึ้นใช่ไหมครับสมัยก่อนสมมติเราซื้อข้าวจานละยี่สิบบาทปัจจุบันนี้ซื้อข้าวจานละสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทสมัยก่อนเท่าไหร่ยิ่งนานกว่านี้ยิ่งห้าบาทสิบบาทสิบบาทกลายเป็นสามสิบบาทถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆค่ามันตกลงตกลงตกลงและเราก็จะมีชีวิตที่มันลำบากมากขึ้นและถามว่าคนแบบไหนใช้เงินแล้วเพิ่มขึ้นผมมีพันหนึ่งผมไปเลี้ยงเพื่อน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 หลายคนให้ครบ หนึ่งพัน แต่หลังจากนั้นเวลาผมจนจริงๆไม่มีเงินจริงๆต้องการใช้เงินคนที่ผมใช้กับเขาคนที่ผมใช้กับเขาเขาจะยินดีคืนมาให้ผมเขาอาจจะเลี้ยงผมห้ามื้อมื้อละห้าร้อยบาท ห้าพัน บาทแสดงว่าผมได้กลับคืนมามากกว่า หนึ่งพัน ถูกไหมครับแสดงว่าอะไรครับสิ่งที่ผมใช้อยู่ใช้เปลี่ยนเป็นความเชื่อถือเปลี่ยนเป็นค่าที่เขาให้คุณค่าให้กับเขาเขาก็เลยเอามาคืนผมทั้งทั้งที่ตอนนี้ผมจนแล้วไม่มีเงินเลยก็ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกใช้เงินใช้เงินแบบไหนให้เงินมันมีค่ามากกว่าเดิมบางคนเอาเงินมาเปลี่ยนเป็นความเชื่อบริจาคเงินเยอะๆบริจาคเงินเยอะๆเท่ากับอะไรครับเออคนนี้เป็นคนดีนี่เวลาเขาเดือดร้อนมีเงินเอาเงินมาให้เปลี่ยนเป็นความเชื่อเพราะฉะนั้นเงินเท่ากับความเชื่อถ้าคุณมีความเชื่อเยอะเงินไม่มีสักบาทก็สามารถกลับมาได้คนเก่งๆไหมครับไม่ต้องมีเงินสักแดงเลยอาจจะเป็นใครครับอ่ะพี่ตูนก็ได้พี่ตูนนี่คือไม่มีเงินเลยสักแดงก็ได้นะเชื่อไหมครับว่าถ้าเขาล้มป่วยเขาบอกว่าขอเงินบริจาคทุกคนจะบริจาคเพราะเขาเป็นคนสร้างความเชื่อถือสร้างคุณค่าให้กับสังคมมหาศาลเงิน ไม่ได้เริ่มจากการมีเงิน มันเริ่มจากความมีความเชื่อถือครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเก็บเงินได้สองแบบ อย่างที่หนึ่งคือการเก็บเงินออมเอาไว้อย่างที่สองคือการสร้างความเชื่อถือ คนสำเร็จบางคนใช้เงินเพื่อไปซื้อความเชื่อถือ และเมื่อมีความเชื่อถือ ความเชื่อถือมันจะกลับกลายเป็นเงินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม วิธีการใช้เงิน จงใช้เงินให้มันงอกเงย ไม่ใช่ว่าใช้เงินให้มันลดลง คุณคิดให้ดีครับว่าเงินที่คุณใช้อยู่มันลดลงหรือเพิ่มขึ้นครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fuji fujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ